แต่ว่าถ้าจะไปตกเอาจริงเอาจังนี่รู้สึกจะเป็นการยากในการที่จะตกปลาตรงนี้โดยเฉพาะนะครับ นะเพราะว่ามันจะขึ้นบนตลิ่งเนี่ยในยามค่ำคืนคือมันจะนอนริมตลิ่งที่มีความตื้นๆนะ แล้วตัวนี้นำไปไหนง่ายนะครับ มันจะไม่ค่อยตายนะครับนั่นคือเราให้น้ำแจะแจะหลังนี่เอาไปได้เป็นวันๆก็ไม่ตายนะครับเพราะนั้นปลาตัวนี้เลยถูกส่งไปยังต่างประเทศทั้งหมดนะครับ ครับก็จะแนะนำให้รู้จักปลาอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือปลากาดำนะครับปลากาดำตัวนี้เป็นปลาที่ใกล้จะสูญพันธุ์ครับเพราะว่ามันต้องอยู่ในแหล่งน้ำสะอาดๆนะครับโดยธรรมชาติแล้วนี่ชอบอยู่ในแหล่งแหล่งน้ำไหลนะครับนะแล้วก็ อาหารที่ชอบกินมากที่สุดก็คือตะไคร่น้ำที่เกิดบนหินน้ำไหลนะครับนะ ดูง่ายๆนะครับตามลักษณะแล้วเนี่ยครีบของมันจะแข็งแรงเพราะว่ามันต้องว่ายทวนน้ำไหลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีหนวดที่อยู่ใต้คางนะครับเอาไว้สำหรับ ดมตะไคร่ที่ว่ามันจะกินได้หรือไม่นะฮะอันนี้ดูดูแล้วเห็นเห็นชัดๆเลยนะครับนะมันจะแทะตะไคร่น้ำที่อยู่ตามหินนะ ตัวนี้เราตกได้ที่นี่นะครับเพราะว่าเราตกปลากระมังนะครับแล้วก็มันก็มากินลำปนขนมปังขึ้นมานะครับก็เลยได้ตัวนี้ขึ้นมาครับตัวนี้นะครับถ้าว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนหาซื้อเอาไปเลี้ยงเอาไว้ดูเล่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมว่ามันเป็นการที่เลี้ยงยากหน่อยนะฮะ ครับก็ด้วยวิธีการทันสมัยแล้วครับที่เขาเอาไปเลี้ยงอยู่ได้นะครับเพราะว่าเขาต้องทำการถ่ายน้ำนะฮะเพราะว่าเครื่องไฟฟ้าเราทำง่ายขึ้นนะอันนั้นก็เลี้ยงอยู่ได้นะครับถ้าเรามองจริงๆแล้วลายของมันเป็นระเบียบนะครับแล้วก็มีความสวยงาม นะฮะตานี่ก็แดงเหมือนกันนะฮะ เอ่อ ตามปกติแล้วนี่แต่เดิมเนี่ยนะครับเราจะพบมากเลยนะครับในแก่งน้ำไหลของ ทะเลทะเลของ ลำน้ำแควใหญ่ตอนบนนะครับที่เราพบมากๆเนี่ยเพราะว่ามันจะอยู่เป็นฝูงใหญ่เลยนะฮะแล้วก็ อาหารหลักของมันในธรรมชาติเนี่ย มันจะกินลูกไม้เป็นหลักเหมือนกับปลาเวียนเหมือนกันนะครับเพราะว่าพบอยู่ที่ว่าถ้าลูกไทรสุกต้นไหนต้นนั้นตรงนั้นแหละครับปลาตัวนี้จะชุงชุกชุมมากด้วยนะแล้วก็คู่อยู่กับพวกปลาเวียนปลางานี่เป็นตระกูลคล้ายกันเลย ก็จะขอแนะนำให้รู้จักปลาในตระกูลแคทฟิชอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นคือปลากดหม้อ ลักษณะเด่นชัดของปลากดตัวนี้นะครับ เนื้อตัวนี้จะสีดำหมดนะฮะแล้วก็ เด่นที่สุดก็คือ ตรงหางนะจะมีสีขาวทั้งขอบบนและล่างนะฮะแล้วก็ส่วนกระโดงหลังก็มีขีดขาวเหมือนกันนะครับแต่จะเห็นไม่ค่อยชัดนักแต่ถ้าตัวใหญ่ๆจะเห็นชัดนะครับ ลักษณะตัวนี้มันจะ ตัวป้อมๆนะตำหลังจะป้อมๆนะฮะ แล้วก็ หากินในเวลากลางคืน และชอบอาศัยอยู่ในตามแหล่งน้ำที่มีน้ำไหลตลอดปีนะนั่นคือในลำห้วยที่มีน้ำไหลเอื่อยๆนะเราจะพบตัวนี้ได้เหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้เป็นปลาในพันธุ์ที่เริ่มจะหายากแล้วเพราะว่าจะไม่ค่อยเห็นตัวแล้วครับ นะที่นี่ก็ยังพอพบได้บ้างนะครับลักษณะตัวใหญ่ที่ได้ในปีนี้ก็ประมาณสี่กิโลกว่าเท่านั้นเอง นะสำหรับตัวนี้ก็ประมาณสักหนึ่งกิโลกว่าเท่านั้นเองนะครับ ปลากดหม้อนี่ ในเวลากลางคืนนะครับมันจะออกหากินเหมือนกับ ปลาปลากดเหลืองในตระกูลเดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอาหารที่ชอบนะจะเป็นพวกเหยื่อไส้เดือน นะตัวนี้ก็ตกด้วยไส้เดือนนะฮะ แต่ว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือประเภทเหยื่อสดประเภทปลาตัดนะฮะกุ้งก็กินนะครับ ลักษณะของปลาตัวนี้นะครับหนวดนี่จะไม่ยาวเหมือนปลากดคังนะมันค่อนข้างจะสั้นนิดหนึ่ง นะแล้วก็ การตกเนี่ย เบ็ดที่ใช้ตกนะส่วนใหญ่ก็ ใช้เบ็ดคัน ก็ต้องใช้ไส้เดือนที่เกี่ยว มีจำนวนอย่างน้อยก็สองสามตัวขึ้นไปนะครับในตะขอเบ็ดในตะขอเบ็ดเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ควรจะใช้ใหญ่ไปนักนะฮะให้มันพอสมควรแล้วก็เกี่ยวสำหรับเหยื่อไส้เดือนได้สักสามตัวนะแล้วก็ปล่อยเป็นปุ้มไว้เลยนะแล้วก็ตะกั่วก็ต้องทิ้งถึงพื้นดินเหมือนกัน ในแต่ก่อนนะฮะชาวบ้านเนี่ยเขาชอบ ปลาตัวนี้ทานปลาตัวนี้เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีรสชาติดีแล้วก็ มีความมันส่วนใหญ่นี่ชาวบ้านเขาจะเอาไปทำอาหาร ประเภทแกงมากกว่านะนั่นคือพวกแกงหน่อไม้ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ครับก็ เด่นชัดของมันที่สุดนะครับสีดำนะฮะสีดำเพราะนั้นถ้าไปพบที่ไหนเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยว่ามันมีลักษณะสีดำนะฮะถ้าเรามองจริงๆแล้ว ตัวปากด้านปากเนี่ยจะแบนนะครับไม่เหมือนปลากดเหลืองปลากดเหลืองจะเริ่ม สูงขึ้นนะหัวจะโต ครับก็ ถ้านักตกปลานี่ อยากจะตกตัวนี้นะครับก็ต้องไปหาในแหล่งน้ำไหลของธรรมชาติ นะที่มีน้ำไหลตลอดปีแล้วก็วางเหยื่อให้ถึงพื้นดินเพราะว่าตัวนี้อาศัยอยู่น้ำลึกได้ด้วยนะครับเหมือนกับปลากดทั่วๆไป คู่มือพรานเบ็ดขอแนะนำวิธีการ ใช้เหยื่อ ซึ่ง สามารถหามาตามแหล่งน้ำธรรมชาติได้ นั่นคือ เหยื่อชนิดที่เรียกเรียกว่า กุ้งนะกุ้งที่ทำเหยื่อนี่ ส่วนใหญ่จะเป็นกุ้งที่มีขนาดเล็ก เราเรียกกันว่าถ้าชาวบ้านเรียกว่ากุ้งกระเปาะนะจะตัวเล็กๆนะแล้วก็ลักษณะมันก็ ความยาวนะฮะไม่เกินสองนิ้วนะฮะ ส่วน ถ้าเกิดว่าเราจับมาแล้วเนี่ยเกิดตายนะฮะเราก็ใช้วิธีเกี่ยวอย่างหนึ่งแล้ววิธีถ้ามันเป็นเราก็เกี่ยวอย่างหนึ่งนะฮะ เหยื่อทั้งทั้งสองสองอย่างนี้คือทั้งตายและเป็นเนี่ย ปลาที่ชอบกินก็ จะเป็นพวกปลาขยงนะแล้วก็ปลาสลาดแล้วก็ปลาหมอตะกับนะที่ชอบหากินตามหน้าดินนะแล้วก็ตามดงไม้ เพราะนั้นวิธีเกี่ยวเหยื่อถ้าเกิดว่ามันตายนะครับเรามีวิธีการเกี่ยวนะฮะ เราจะใช้กุ้งตายเนี่ยนะฮะหงายท้องขึ้นนะครับแล้วก็ เอาเบ็ดสักไปที่โคนหางนะโคนหางนี่นะครับแล้วก็รูดมาเรื่อยๆครับนะถึงกลางตัวนะครับเราจะเอาคมเบ็ดออกนะฮะเพื่อดัดให้ตัวมันตรง นะฮะตัวตรงแบบนี้นะครับ นะแล้วเราเวลาเราหย่อนไปในน้ำเนี่ยมันจะทำตัวเหมือนกับกุ้งเป็นได้นะครับลักษณะคล้ายๆกันนะเพราะว่าวิธีเราตกเนี่ยเราอาจจะยกเหยื่อขึ้นดังบ้างนะฮะแล้วก็ปล่อยลงไปมั่งแค่ปล่อยลงไปนี่มันเห็นมันก็ไล่กินแล้วนะครับนะ วิธีนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ตกปลาขยงเป็นหลักนะครับแล้วก็ยังมีอีกชนิดหนึ่งก็ปลาชนิดหนึ่งที่ชอบกินก็คือปลากระทิงนะครับเพราะว่ามันกินกุ้งตายเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าเราได้ของเป็นๆนะครับเป็นๆนี่ส่วนใหญ่นี่ เราต้องขังให้ เราก็ใช้ออกซิเจนใส่มานะฮะเพราะนั้นเป็นเนี่ยนะฮะต้องระวังนิดนึงมัน เกี่ยวไม่ให้มันตายนะฮะถ้าเราได้เป็นแล้วเกี่ยวอย่าให้มันตาย เพราะว่าแหล่งน้ำที่เราตกนี้อาจเราอาจจะไม่ทราบนะครับว่ามันจะเป็น มีปลาอย่างใดอยู่บ้างนะครับบางทีมีหลายๆอย่างปนกันและปลาบางชนิดนี่ชอบมากเลยนะครับเช่นปลาฉลาดเนี่ย ปลาหมอตะกับนี่นะครับมันจะกินพวกกุ้งเป็นนะครับเพราะฉะนั้นวิธีเกี่ยวนี่เกี่ยวที่ปีกนะฮะเปลือกนะฮะให้ให้ที่เปลือกนะ อันนี้จะฟั่มฟั่มตัวเข้าหากันนะฮะ ฟั่มตัวเบ็ดเข้าหาท้องนะครับแล้วเกี่ยวไปที่ ข้างๆตัวนะครับมันจะเป็น เขาเรียกว่าเปลือกแข็งๆนะฮะแล้วก็เอาคมเบ็ดโผล่มาตรงนี้นิดหนึ่งนะเพื่อให้มันสักอยู่นะแล้วปล่อยน้ำเนี่ยพวกนี้จะว่ายครับนะพวกนี้จะว่ายตลอดเวลา นะมันจะว่ายตลอดเวลานะถึงยังไงก็ว่ายตลอดเวลานะถอยหลังบ้างว่ายไปเดินหน้าบ้าง นะ ชนิดนี้ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราตกได้จะเป็นพวกปลาฉลาดปลาหมอตะกับนี่ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะ แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งครับปลาที่ชอบกินกุ้งเป็นตัวนี้ก็ยังมีปลาแรดที่มีขนาดตั้งแต่ครึ่งกิโลถึงไม่เกินสองกิโลฮะส่วนใหญ่จะได้ขนาดนั้นเอง นะฮะ นะวิธีนี้ก็ เราสามารถทำกันง่ายๆนะครับ ปลาขยงนะครับที่เราเห็นตัวนี้ บางครั้งเราอาจจะใช้เหยื่อไส้เดือนแล้วเนี่ยนะฮะคิดว่าไส้เดือนนี่มันอาจจะกินดีแต่ว่า ไม่แพ้กับกับกุ้งตายที่เรา ใช้ตก นะครับ นะวิธีเกี่ยวเหยื่อง่ายๆนะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราถ้าเหยื่อตายนะฮะเราให้เกี่ยวไปที่โคนหางนะครับแล้วก็ ไปถึงกลางตัวเราจะดึงออกให้ตัวมันตรง เสมอเลยนะฮะให้ตัวมันตรงเสมอเลยนะฮะแล้วก็ดูกุ้งเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะได้จำไว้นะครับ กุ้งเป็นนี่ ส่วนใหญ่เนี่ย เราต้องใช้ออกซิเจนใส่ไปตลอดเวลานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเกี่ยวเนี่ยต้องระวังฮะ มันจะมีเปลือกบางๆข้างๆนะฮะกลางตัวนะ เพราะเราต้องวัดตัวเบ็ดกับหางเนี่ยไม่ให้เลยนะฮะเพราะนั้นเราวัดพอดี นะอย่าให้อย่าให้ตัวเบ็ดนี่เลยหางนะแล้วก็สักดีๆ
วัสดุสำคัญในการทำเหยื่อปลอมของคุณสุธีสุทธิวงศ์ก็คือไม้ ซึ่งมีลักษณะเนื้อแน่นแต่นุ่ม มีอยู่ด้วยกันหลายชนิดครับ แต่เหยื่อพิเศษของคุณสุธีเขาจะเลือกใช้ไม้แคสักเอามาตัดเป็นท่อน ยาวประมาณ แปดเซนติเมตร แล้วใช้มีดค่อยๆเหลาเกลากลึง จนออกรูปร่างคล้ายลูกปลาตัวเล็กๆ ขัดเกลาจนผิวไม้เนียนเรียบ